ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนครับนี่ต้มพุงเนื้อ ต้มพุงเนื้องานของดีท่ายางนะครับ ตรงนี้คือโซนที่เป็นการแข่งขันวัวลานนะทุกคน โอ้มีต้มพุงเนื้อด้วย เมน่ากินมาก แซ่บๆเลย แล้วก็มีข้าวราดแกงด้วยนะทุกคนร้านนี้นะ มีต้มพุงเนื้อแล้วก็ข้าวราดแกงนะ อยู่ติดกับร้านวัวเลย คนที่มาดูร้านนี้ก็ แวะกินต้มพุงเนื้อกันได้นะทุกคนดู น่ากินมาก ร้านนี้นะ มาดู ร้านวัวยงหลังนี้นะทุกคน โอ้ นะทุกคน กินต้มพุงเนื้อกันได้ที่งานท่ายาง โซนนี้เราเดินออกมาหลุดจะออกมาจากงานท่ายางนะ มันจะมีวัวลานนะ เลยออกมาจากในของขายอะทะลุออกมาเลยนะทุกคน จะมีวัวลานแล้วก็มากินต้มพุงเนื้อร้านนี้ได้ ผมนี่ขอต้มพุงเนื้อ นะ อืม อร่อย อืม อืม แซ่บมาก อืม อร่อยมาก ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน
All right, you ready?
Street Fighter six.